ตั้งแต่ รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งครับพ่ออ๋อ
รัชกาลที่หนึ่งคนหลงเขา คนหลงเขาช่วงบนบนตื่นขึ้นมาก็เห็นพระองค์นี้
อ๋อ ครับ
วางอยู่บนหัวก็เลยนิมนต์ท่านมาอยู่เอาเครือเถาวัลย์ผูก จากที่นู่นมาถึงที่นี่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาก่อนรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็มาอยู่ในปัจจุบัน ถึงปัจจุบันนี้
ท่านมีพระนามว่าอะไรครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อพิชิตมารเก้าแผ่นดิน
หลวงพ่อพิชิตมารเก้าแผ่นดินนะครับ
เก้าแผ่นดิน
แล้วก็ประดิษฐานที่นี่เมื่อเมื่อปีประมาณ
ตั้งแต่โบสถ์เก่าโยมโบสถ์โบสถ์ใหม่ทับโบสถ์เก่าอยู่ตั้งแต่โบสถ์อิฐมอญ
อ๋อ ร้อยปีได้ไหมครับ
ประมาณนั้น
อืม
ประมาณนั้น
อันนี้มีการบูรณะมากี่ครั้งแล้วครับ
บูรณะมาแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวบูรณะแต่รักษาไว้
องค์หลวงพ่อนะองค์หลวงพ่อท่านเป็นอะไรครับศิลาแรงหรือว่าเป็นโลหะ
เป็นทองสำริดรุ่นเก่าหมด
ครับองค์เล็กหรือว่าองค์ข้างบน
อ่าองค์นี้องค์นี้องค์นี้
องค์กลางใช่ไหมครับอ๋อครับอืม
องค์กลาง ทองสำริด
องค์ข้างบนใครใครสร้างครับองค์พระประธาน
อ่าตั้งแต่เจ้าวาด องค์ก่อนลงนานแล้วโยม
อ๋อ
เจ้าวาดองค์นาน
นี่หลวงปู่เจ้าวาด
อ่าองค์นี้ปู่เจ้าวาด
องค์นี้ถ้าเป็นเป็นองค์ที่สร้างองค์ข้างบน
ไม่ใช่โยมไม่ใช่
อ๋อ
เจ้าวาดอ่าองค์นี้องค์ที่อยู่ปัจจุบันนี้
อ้าวมี ครับครับ
มีรูปท่านก็เลยสร้างรูปท่านขึ้นมา
อ๋อครับครับ
สร้างรูปท่านขึ้นมา
อืม
มีรูปท่านอยู่
วัดเรามีหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ
อ่ามีด้วย
มีมีประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินด้วยไหมครับ
ไม่ค่อยมีโยมไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
แต่ว่าวัดเราก็มีหลวงพ่อเงินที่เรียกว่า
อ่า
ตั้งนานแล้ว
นานแล้วนานแล้ว
ตอนนี้วัดเรา ประกาศทำบุญหรือว่าให้ญาติโยมมาทำบุญเรื่องอะไรบ้างครับพ่อ
ส่วนมากจะเป็นมีหลายอย่างโยมจะมีหลายอย่างจะมีสนน
ครับ
ทำสร้างจะสร้าง
ครับ
จะเป็นองค์เล็กๆองค์เล็กจะเป็นสีเขียวเขียวหยก
ครับ ครับ
อาจจะเป็นเขียวหยกและจะใต้ฐานจะฝังหลวงพ่อพิชิตมารไว้จะเอาไว้ทำแจกซอง
อืม
พระป่า
ซุ้มประตู
พระป่าเปลี่ยนหลังคาอุโบสถ
อ๋อหลังนี้เลยครับโอ
หลังนี้พระป่าจะเป็น
้
ปีหน้าปีห้าแปด
ครับ
กำหนดการก็วันอาทิตย์ที่ห้าเดือนกรกฎาคมเวลา
ครับ
แปดนาฬิกาเก้านาทีตั้งองค์กองพระป่า
ครับ
ณศาลาการเรียนวัดเขาพระและเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะเป็นเวลาบวงสรวง
อืม
บวงสรวงอยู่หน้าหลวงพ่ออุปคุต
ครับ
และเวลาแห่รอบอุโบสถก็จะเป็นเวลาทอดพระป่าก็จะเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ครับ
แห่องค์กองพระป่าแล้วก็
มาร่วมบุญกัน
มาร่วมบุญกันเพราะว่าจะเปลี่ยนถ้าท่านใดจะนำเอาซองพระป่าไปช่วยแจก
นะ
สายหนึ่งจะมีอยู่สามสิบซอง จะเป็นกองละเก้าสิบเก้ารับอุปคุตหน้าตักห้านิ้วหนึ่งองค์ทันที
ก็คือองค์นี้
องค์นี้หรือศิวลีได้ทันที
หนึ่งองค์
จะฝังมีเหรียญหลวงพ่อพิชิตมารเก้าแผ่นดิน
มี หลวง หลวงพ่อพิชิตมารเก้าแผ่นดินโอ
เป็นเหรียญรุ่นแร้กที่ลงในหนังสือเดลินิว
ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เดนิวนำไปลงว่า ขอโชคขอลาภได้
ขอโชคขอลาภได้
นะครับมี มีประสบการณ์
มีประสบการณ์มีประสบการณ์
นะ วันนี้โชคดีของรายการ Big Ass พาไปชมนะครับมากับ สักการะบูชาหลวงพ่ออุปคุตนะครับ
แล้วก็ศิวลีก็จะเหมือนกัน
หลวงพ่อวัดศรีวลีก็จะมี
ศิวลีก็จะฝังเหรียญ
นะครับสร้างปีไหนครับพระอาจารย์
เหรียญ อันนี้สร้างปีเดียวรุ่นรุ่นเดียวกันเลยรุ่นแรก
รุ่นเดียวกันปีอะไรครับโทษนะ
รู้สึกว่าจะเป็นปีห้าหนึ่ง
อ๋อ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ปีห้าหนึ่งปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ
อ่า
ข้างล่างก็จะมีหลวงพ่อ พิชิตมาร
อ่าพิชิตมารฝังไว้
นะครับเก้าแผ่นดิน
เก้าแผ่นดิน
ทำไมมีคำว่าเก้าแผ่นดินครับ
เพราะว่าตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมา
อ๋อสาธุเพราะว่าในประวัติของวัดนี้ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับองค์นี้บูชาเท่าไหร่ครับพ่อ
อ่าตั้งแต่รัชกาล อันนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากันหกร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ หกร้อยเก้าสิบเก้านะฮะโอ้เป็นโลหะครับ
เป็นไม่ใช่โลหะ
อ๋อ
ไม่ใช่โลหะ
เรซินเนี่ย
ลายเส้น
อ๋อ